ค่ะก็มาชมความสวยงามของขบวนแห่ไปแล้วนะคะค่ะซึ่งในส่วนของขบวนที่ 5
ตายตายตาย
ขณะนี้นะคะผู้ถือป้ายงานเฉลิมฉลองมรดกโลกบ้านเชียงประจำปี 2565 นะคะคุณอรัญวรรณ
โอ้ยย้อนแสงคักขนาด
ได้รับรางวัล Top Thailand 2022 สาขา Best
ไม่บ่ไม่บ่
ได้รับรางวัล Best Content Creator
เออมันย้อนแสงแม่นบ่ได้แหม
2025 สาขาด้านวัฒนธรรมจากเวที FTI E Influencer
โอ้ยบ่เห็นมันย้อนแสง
Award 2025 ครับ ได้รับรางวัล Second Prize Winner Best Nationwide Influencer Thailand Influencer Award 2025 by Tailscore และได้รับรางวัล
ย้อนแสง คัก
Finalist Thailand Social Award ครั้งที่ 12 กลุ่มรางวัล Best Creator Performance on Social Media สาขา Local
ค่ะซึ่งในขบวนนะคะก็นำโดยนะคะนายอรวรรณรัตนเดชอุดมนายอำเภอหนองหานนะคะท่านดวงจิตรัตนเดชอุดมภรรยาท่านนายอำเภอหนองหานค่ะแล้วก็นายอิทธิพลบุญคงนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเชียงนางอัญชลีบุญคงภรรยาท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเชียงค่ะซึ่งขบวนที่1นะคะเป็นขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรามหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะสนับสนุนขบวนแห่โดยนายสราวุธเพชรพนมพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนายชัชวาลลือคำหารรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนายสุชัมบดีขาวขันรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนายวันชัยศิริมาปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีและนางสาวรัชนีวรรณเจริญชัยผู้อำนวยการการกองการท่องเที่ยวและกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีประกอบดังนี้ค่ะ
ขบวนรถเฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นขบวนรถเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ย้อนอยู่
มาเป็นขบวนดุริยางค์จากโรงเรียนหานสูงวิทยา
ฮะ เออ อันใดก็เออแม่น
องค์การบริหารส่วนจังหวัด 6 เรียนผาอุวิทยาองค์การบริหารส่วนจังหวัด 5 ครับ
ย้อนแสงเนาะ โอ้บ่เห็นเลยบัด
ไปทั่วเทศกาล ไหว้ศาลหลักเมืองไหว้พร้อมเพียงศาลปู่ย่าเรานั้น วัดโพธิสมพรไหว้วอนพระธาตุร่วมกันสารีริกธาตุเหมือนปันตำบล การนาทียา มาคำไหลบั้งไฟล้านบ้านธาตุเมืองเพน รายได้ไปทั่วคนเป็นจุดเด่นสร้างบ้านเฮาไปคำชะโนด สะพานที่โดดไม่เคยแบ่งเบา ปู่ศรีสุโธพวกเรากราบไหว้อยู่ทุกคำเช้า บ้านเมืองไม่เคยอับเฉา ปัดเป่าชาวเมืองอุดร ผมเอ๋ยโอ้ยน้าเราที่เจ้าผม
โอ้ยย้อนแสง
เอ๋ยโอ้ยผมเอ๋ย
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 โดยมีครูและนักเรียนจากโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเข้าร่วม 130 คนโดยประมาณ ซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้
ขบวนรถเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะขบวนดุริยางค์จากโรงเรียนน้ำโขงวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี6นะคะตำบลศรีสุโธค่ะขบวนที่1โรงเรียนที่4นะคะจากโรงเรียนนาโพวิทยาค่ะสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี5ตำบลสามชุมพลค่ะขบวนเกียรติยศนะคะจากโรงเรียนจักรีวิทยาสังกัดองค์
ราชการแผ่นดิน เข้าข้างท้ายพระนาม และคำรับสั่งก็ยังไม่ใช้พระราชโองการจนกว่าจะได้สรงมธุราภิเษก ทรงรับพระสุวรรณ ปัจจารึกพระบรมราชนามาภิไธยกับทั้งเครื่องราชกกุธภัณฑ์ จากพระมหาราชครู ทางพยุหพิธีราชาภิเษกแล้ว จึงเสด็จขึ้นเสวยพระราชมณเฑียรครอบครองสิริราชสมบัติสมบูรณ์ด้วยพระเกียรติยศแห่งพระราชามหากษัตริย์แต่นั้นไป
ขบวนนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบูรพกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีค่ะและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันค่ะ ขบวนที่2นะคะขบวนมรดกโลกปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยอำเภอหนองหานค่ะโดยการนำของนายเอราวัณรัตนเดชอุดมนายอำเภอหนองหานนายสรนันท์วัฒนพานิชปลัดอาวุโของอำเภอหนองหานก็
ฉลองมรดกโลกบ้านเชียง โดยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบครับ
ตามไปด้วยขบวนพัดเผาในพื้นที่การเกษตรในพื้นที่โล่งแจ้งนะคะ เพื่อลดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 โดยชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบตำบลบ้านเชียงค่ะ
ต่อมาครับเป็นโครงการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัย 100% ของศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอหนองหานครับ
และยังมีชุดคุ้มครองหมู่บ้านนะคะ โดยชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบตำบลบ้านเชียงค่ะ
นี่เป็นขบวนอสมอำเภอหนองหานครับ
อสม ทุกท่านคะ ขออนุญาตนะคะไม่ตัดขบวนนะคะ
ต่อไปเป็นขบวนที่ 3 ครับ เป็นขบวนสายใยแห่งวัฒนธรรมไทยพวนบ้านเชียงและบ้านผือ สนับสนุนขบวนแห่โดยสำนักวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี โดยนางรวงทองพลพิราชวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี
นะคะจากเทือกเขาหลวงพระบางสู่เที่ยวราบสูงโคราช ชาวไทยพวนไม่ได้เคลื่อนย้ายมาเพียงเพื่อหาที่ทำกินใหม่ แต่พวกเขาได้เลือกปักหลักในพื้นที่ที่มีพรสวรรค์จากบรรพกาลนั่นคือพื้นที่ที่อุดมไปด้วยอารยธรรมโบราณทางบ้านเชียงและบ้านผือกลายเป็นพื้นที่ที่ประวัติศาสตร์สองยุคสมัยมาบรรจบกัน คือยุคก่อนประวัติศาสตร์ 5,000 ปี และยุควัฒนธรรมไทยพวนที่ดังมีลมหายไปค่ะ
บ้านเชียง ผู้พิทักษ์มรดกโลกแห่งแรกณ ตำบลบ้านเชียง ซึ่งเป็นแหล่งรวม มีคนอาศัยอยู่นั้นทรงคุณค่าเพียงใด